สวัสดีครับ ผมนายชัยสิทธิ์จากบริษัท codemobiles นะครับ ในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดเกี่ยวเรื่องของการ navigate นะครับ ระหว่างเพจแต่ละเพจ ซึ่งก็เรามาดูกันเลยดีกว่า เบื้องต้นสมมุติว่าผมมีผมอยู่หน้าที่เป็นหน้า index นะครับ แล้วผมจะทำการสร้างหน้าอื่นเข้ามา เช่นหน้า about us นะครับ หน้าอะไรเดียมีหน้า about us หน้า service แล้วกันนะครับ ก็ผมจะทำการเพิ่มหน้าในการมาตรงนี้ แล้วก็ new นะครับ ก็ about us นะครับ .js นะครับ แล้วก็เพิ่มอีกหน้าหนึ่งแล้วกัน ชื่อว่า services นะครับ .js เข้าไป ดังนั้นเนี่ยผมก็จะทำการเขาเรียกว่าใส่คอนเทนต์อะไรบางอย่างเข้าไปในหน้า services ก็คือ rff นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า services เข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะใส่ header เข้าไปให้เป็นรู้ว่าหน้า service นะครับ ส่วนหน้า about ก็ทำเช่นเดียวกัน ผมจะเล่น copy เลยกันนะครับ ไปใส่ที่หน้า about แล้วก็ about us ครับ นั้นตรงนี้ก็แก้เป็นคำว่า about us นะครับ อันนี้สิ่งที่ผมจะทำก็คือว่าผมก็จะกลับไปที่ index นะครับ ที่หน้าเพจ ผมจะทำลิงก์นะครับ ให้มันวิ่งเข้ามาที่ สอง เพจนี้ให้ได้นะครับ เบื้องต้นก่อนผมอาจจะต้องไปหา เอช ที เอ็ม แอล code นะครับ ผมก็ไปเช็คนะครับ จากใน Google ก็คือ เอช ที เอ็ม แอล nav นะครับ nav ก็คือพวก navigation นะ navigation bar นะครับ ตัวอย่างก็จะมีตัวอย่างเพียบเลยนะครับ ก็อาจจะเป็นตัวอย่างอันไหนดีล่ะ อันนี้ง่ายๆแล้วกันนะครับ ก็ก๊อปเลย แล้วก็วางที่ด้านบนนะครับ อาจจะมองว่าส่วนนี้เป็น header ผมจะทำการเขียนว่า header แล้วกันนะครับ หรือ navigation แล้วกัน navigation ผมคอมเมนต์โดยการกด command slash นะครับ ถ้าเป็นเครื่อง Windows คือ control นะครับ ก็จะเป็นการคอมเมนต์ผมทำการเซฟเพื่อจัด format ก็มาดูหน้าตาครับ ก็จะเห็นว่าตรงนี้จะมีลิงก์แล้วนะครับ ผมก็อาจจะแก้นะคำพูดนิดหนึ่งนะครับ ผมอาจจะทำการแก้ตัวนี้ให้เป็นคำว่า home นะครับ ก็คือหน้าแรก home นี่ก็น่าจะให้เป็นอารมณ์เหมือนกับวิ่งไปที่ root นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะให้ไปที่หน้า services นะครับ ก็จะแก้เป็นคำว่า service นะครับ sys อันนั้นก็อันนี้จะมีมากกว่าที่ต้องการลบออกไปตัวหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะให้เป็น about us นะครับ ง่ายๆนะครับ about us แล้วอันนี้ก็ slash นะครับ about us โอเค ก็เบื้องต้นนี้แหละผมก็ทำการเซฟนะครับ ลองกดดู คุณก็เห็นว่ามันไป แต่คุณเห็นว่า way ในการไปมันจะ reload เห็นปะมันไม่ใช่เป็นการไปแบบที่เป็นการไปแบบปกติ คือมันจะ refresh ทั้งหน้าเลย เราต้องการไปแบบที่เป็นลักษณะสไตล์ของเอ่อ single page web application คือไม่ต้อง reload ทั้งหน้า มันจะแค่ fetch แค่บางส่วนมาเพื่ออัปเดตคอนเทนต์ วิธีการนี้เราต้องอทำการ import ครับ component ตัวหนึ่งจากจาก Next Framework นะครับ มันชื่อว่า link นะครับ ก็เนื่องจาก component ชื่อว่า link เป็น default component ของ package เนี่ยนะครับ แล้วก็ใส่ link เข้าไป แล้วก็เพียงแค่ทำการเอา link เนี่ยนะครับ มาครอบนะครับ ครอบแท็ก A นะครับ ปุ๊บ เข้าไป ทำการเซฟนะครับ ก็แน่นอนครับ เราก็ต้องทำอย่างเงี้ยนะครับ กับทุกๆอันนะครับ แล้วก็ผมแนะนำว่าผมอาจจะโคลนตัวนี้มานะครับปึ๊ช แล้วก็วางเข้าไป วางเข้าไป น่าจะเร็วไวกว่า แล้วก็ก๊อปคำพูดนะครับ ไปวาง ตรงนี้ ถูกป่ะนะครับ อันนี้ก็ about us นะครับ ไปวางที่ตรงนี้ เอาล่ะ ผมเอ่ออาจจะต้องมีตัวไปใช่ไหมครับ ก็มาวางขั้นกลางไป เอาล่ะ ผมคิดว่าผมจะลบงี้ทิ้งแหละนะครับ คราวนี้ในเบื้องต้นก่อน เมื่อเราทำงี้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ อ่า เวลาเซฟปุ๊บมันจะมีเจมีเจอย่างนี้ให้เราลบทิ้งนะครับ ลบทิ้งนิดนึง โอเค เซฟใหม่ อ่า ไม่เอาเลยนะครับ สังเกตที่ตรง compile นะครับ successfully คราวนี้เราต้องเปลี่ยนนิดนึงครับ ถ้าเกิดเราใช้ link component เนี่ย ต้องย้ายตัว head head left เนี่ยตรงนี้จากที่มันอยู่ตรงนี้นะครับ ย้ายนะครับปึ๊ช ไปอยู่ที่ตรงนี้แทนนะครับ ย้ายตำแหน่งมัน อันนี้ผมก็จะวางนะครับ อันนี้ก็ลบทิ้ง นะครับ ลบทิ้ง คราวนี้กี้นี้ผมลืมที่จะทำอย่างนี้ก่อน ผมก็ต้องแก้นิดนึงนะครับ ให้เป็นตรงนี้เป็นคำว่า services ถูกต้องไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็น about us นะครับ เป็นอันเสร็จนะครับ คราวนี้ก็มาดูผลลัพธ์กันนะครับ ขออนุญาต refresh ก่อน ผมจะกดงี้นะฮะ จะเห็นว่า way ในการไปเนี่ย มันจะไม่ refresh page เห็นไหม มันจะไม่ refresh page คุณจะไม่เห็นการ refresh ตรงนี้เลย เพราะมันจะไปแบบ single web page application นะครับ คือมันไม่ได้ feed ใหม่หมดทั้งหน้า มัน feed แค่บางส่วนนะครับ เพื่อมาทำการเหมือนเปลี่ยนเปลี่ยนเพจจำลองการเปลี่ยนเพจ แต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะ tag A มาดามก็จะเปลี่ยนไปเลย นี่คือเทคนิคที่เราใช้กันนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเราใส่เข้าไปเนี่ยรู้สึกว่ามันจะติดกันไปนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีช่องไฟแล้วก็จะต้องใส่เป็นลักษณะ string แบบนี้ นะครับ แต่อันนี้ทำเล่นๆนะครับ เดี๋ยวทำจริงๆเราต้อง ปรับแต่งธีมนิดหนึ่งนะครับ อันนี้เราก็ขอ space นิดหนึ่ง แล้วก็วางเข้าไปนะครับโดยโทษที นะครับ เอาละจัด format หน่อยนะครับ อันนี้ก็ทิ้งช่องไฟ ก็ได้ละ แต่เราจะมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือว่า เอ๊ะเวลาจะให้มันกลับมาเนี่ย มันไม่กลับมา เราต้องเล่นละ เล่นก๊อปไอตัว nav เนี่ย ถูกต้องไหมไปใส่ทุกหน้าเลย ซึ่งมันเป็นวิธีการที่เขาเรียกว่าอาจจะงี่เง่านิดหนึ่งเนอะถูกป่ะถ้าเกิดเราต้องก๊อปเนี่ยไปใส่ในเช่นหน้า about us นะครับ ก็ไม่ใส่ save นะครับเราก็สามารถที่จะกดไปมาได้ไหมอ่าโอเค ผมลืม import นะครับ ผมจะขออนุญาต import นะครับ ไปที่หน้า about นะครับ แล้วก็ import อ่าและคราวนี้ก็ลองดูนะครับ refresh ก่อนนะครับปึ๊บ home about home about นะครับ ได้ละ แต่มันก็ไม่ค่อยโอเคอ่ะ เพราะผมต้องเล่นก๊อปงี้ทุกหน้า จะทำยังไงให้เหมือนกับว่า ทุกทุกเพจเนี่ยมันมีเจ้าตัว navigation เนี่ยนะครับ add มาให้อัตโนมัติ ถูกต้องไหมนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาดูเทคนิคกันในคลิป <coughs> ในคลิปนี้พอเห็นภาพนะครับความแตกต่างระหว่างใช้ tag A กับ link component นะครับ แล้วก็การ navigate หน้าแบบง่ายๆ เดี๋ยวจะมีแบบกรณีแบบ dynamic อีกนะครับ ที่เป็นลักษณะคือมีการ pass parameter เข้าไปด้วยนะครับ เป็นเช่น มีการบอกว่าเป็นสินค้า index เท่าไหร่อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งมันมี convention มันอยู่ แต่ในคลิปนี้เท่านี้ก่อนแล้วกัน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ